กราบสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอ้าวมื้อนี้มาพบกับสมจิตอีกเช่นเคย มื้อนี้สมจิตสิพาท่านผู้ชมมารับชมเมนูเด็ดๆ เมนูแกงเหัดใส่กระดูกหมู รสชาติสีสันมันสิเป็นแนวใด สิพาท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันเลย ไปพี่น้องไปรับชมนำกันเลย อ้าวนี่ก็แม่นบรรยากาศ ในการซอกหายานาง แต่ก็บ่เคยมาจักเทื่อนี่ก็เลาะตามแคมถนนนี่แหละ เด้ ก็พอมีอยู่ยานางพี่น้องเอ้ยยานางก็บ่งามปานใดละ แต่ก็ใบเขียวอยู่ได้แหละมันแก่อยู่ ก็น่าจะพอได้อยู่พอส่ำใส่แกงเห็ดเล็กๆน้อยๆ ลามขึ้นตามกกกระถินตามนี่แหละเก็บเอา ก็งามอยู่ เอาเบิดนี่ก็น่าจะพอละ หลังจากเราเอายานางมาแล้วก็ล้างล้างแล้วก็ดึงสันหลังของยานางออก เพื่อเอามาตำ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ รุ่นย่อง ถ้ารุ่นย่องนี่มันแต่ก็เอาสันหลังออกคือกัน ถ้าบ่สันหลังออกมันก็ย่อง มันก็ย่องยาก แต่นี้เราเอารุ่นตำ พอเราเอา ยานางมาดึงสันหลังมันออก มันก็ง่ายต่อการตำ เพราะว่า เราเอาข้าวเบื่อเอาหยังใส่ ตำมันแป๊บเดียวมันก็มุ่น
ล้างมันก็เก็บเอาตามหลังเด้อ
มันก็แหลกไว เราก็เอาข้าวเบื่อมาใส่หลังจากเราเอาสันหลังมันออกเสร็จ ข้าวเบื่อ หมากเผ็ด แป้งนัว เกลือ แล้วก็ตำได้เลยบัดนี้ ตำมาจน
ตำแตก
จนมันมุ่นมันแหลกพู้นแหละ จนบ่มีก้างพู้นแหละ ตำ ให้มันบ่มีก้าง เพราะมันได้ละเอียด ตามที่เรา ตั้งใจไว้แล้วก็เอาน้ำใส่ หลังจากเราตำยานาง เสร็จสิ้นแล้วก็เริ่ม แกงได้เลย เอาน้ำมาทอกใส่ ยานางเข้ามาที่เราตำ ขลนขลนขลนให้มันแตก เพราะว่าถ้าข้าวเบือเป็นก้อน เฮาลงใส่น้ำเดือดน้ำร้อนมันจะจับเป็นก้อนมันจะบ่แตกน้ำมันจะบ่เข้มข้น พอในคลุนๆแล้วก็เทใส่เลย น้ำก็ยังบ่ค่อยเดือดแต่ถ้าเดือดแล้วมันข้าวเบือมันมันสิจับตัวเป็นก้อน มันจะบ่แตกน้ำมันจะบ่เข้มข้น เอาเปิดแก๊สเลยพี่น้อง สีสัน น่ารับประทานละ น้ำยานางออกเขียวส้ม ขั้นตอนต่อไปก็คือเอากระดูกหมูลง อาหารชั้นดีกระดูกหมูอ่อนแกงใส่เห็ด มันก็สุดยอดแล้วอาหารบ้านเฮา รอแป๊บหนึ่ง ให้กระดูกหมูเปื่อยแล้วค่อยเอาเห็ดลงตำหลัง ถ้าเอาเห็ดลงพร้อมกระดูกหมูเดี๋ยวเห็ดมันสิเปื่อยสิเละก่อน พอเวลาผ่านไปก็เอาเห็ดลงเลยบาดนี้ เห็ดนางฟ้าซื้อมาแต่ตลาด ได้กินทุกวี่ทุกวัน
อืม
ทุกยาม อยู่ตลาดบ่เคยขาด เอาเห็ดลงไปแล้วก็เอาจองคนคนพอ
ไปใส่
ให้มันทั่วแล้วก็ ปาไว้สักพัก เอาปลาร้าลงปลาแดกลง ผักอีตู่ลง เริ่มแล้วกลิ่นเริ่มหอมแล้วบัดนี้ ตอนเช้าก็เฮ็ดแบบนี้แหละ เป็นพ่อครัว แม่ครัวบ่ว่างก็เลยเป็นพ่อครัวแทน ฝีมือจักแซ่บบ่แซ่บ แต่ก็เบิดคุมื้อ ถามเขาเขาก็ว่าแซ่บ บ่แซ่บเขาก็ย้องเขาจะยั่วใส่บ่จักบ่ฮู้ดอกอันนั้นก็ได้ โอ้น่ารับประทานเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อบ้านก็เฮ็ดคักแกงหน่อไม้กระแซน ใส่เห็ดปวก
ยังครับ
อ๋อ หลังจาก สิบห้านาทีผ่านไปหม้อเขาก็ สุกเดือดแล้วก็สุกแล้วบัดนี้ นี่แหละหน้าตาแกงเห็ดใส่ ซี้นหมูกระดูกหมูอ่อน
จอใหญ่
ตักใส่ปิ่นโตแล้วบัด เอาไปกินอยู่บ่อน เฮ็ดงานพู้นล่ะ รสชาติแบบอีสานอีสานบ้านเฮา บ่ได้เน้นเรื่องน้ำมันของในเมือง เน้นแบบปลาแดกปลาร้าเข้มข้น
เลยเนาะ
วางสิเป็นโตเอาไปกินเลย จากนี้ไปบ่อนบ่อนทำงานกะสองสามลัก ถ้าใส่ถ้วยนี่มันปีนคว่ำบ่ได้กิน
ไป <laughs> มือกล้อง มันเป็นไม่กินข้าวเลย
อ่ามากินข้าวนำเดียวพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ
หืม จบคลิปแค่นี้พี่น้องเลย
เจอกันคลิปหน้า
ขอกินข้าวกันไป
คลิปนี้ขอขอบใจสำหรับผู้กดติดตาม คนรับชมแต่ต้นจนจบ อ่าขอขอบใจ.